เคล้นกันอยู่ได้แล้วค่ะช่วงคอนเทนต์นะคะบรรยากาศการแข่งขันแชมป์ออฟเดอะแชมป์ค่ะกำลังเข้มข้นและทั้งบมกกำลังตื่นเต้นไปทุกขณะเพราะว่ารอกันมาเป็นปี โดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นรอบเพลงช้าผ่านไปแล้วสองโรงเรียนค่ะนแฟนของแต่ละโรงเรียนคนมาเชียร์เยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่แน่ๆขุณส้มรู้ไหมนอกจากแฟนของแต่ละโรงเรียนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับจองบัตรคือคือบัตรที่นั่งเนี่ยเข้ามาชมด้วยแล้วขอเสียงคุณผู้ชมทางบ้านไหมที่ที่เขาเชียร์ทั้งสามโรงเรียนเลยสักหน่อยไหมคุณผู้ชมที่มาทางบ้านนะครับขอเสียง่อย คิดว่าเราก็มองเอ๊ะหน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่อยู่แถวโรงเรียนนวมินนะเอ๊ะหน้าแบบนี้ก็ไม่ใช่คนอุดตรดิตฐ์หน้าที่ก็ไม่ใช่คนคราดพระท้อคนพระขนงนี่เองมาถึงโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงพินลานาง นะคะกับบทเพลงพินลานางค่ะขอใาะห้พราท่าเป็นพยา,านความหักของเฮาสองคนว่าเฮาสี่หักและกซื้อสัดต่อกันตลอดไปเฮาสี่หักและซื้อสัต่อกันตลอดไป พระทาพนมกระผมขอร้องที่เคยสาบานกับน้อง แต่เกิดมาเขาหลอเขาลวยมากด้วยสั์ตาอายจนตั้งแต่เกิด แต่จะมารวมด้วยวอวยพรให้เธอหากหากอยู่เสมอจงได้เจอแต่สิ่งดีงามประทาดพนมกมกราบอีกครั้ ความรักที่มันจือจาไม่ขอผิดกับใคร ถะท้าพนมก้มกราบอีกครั้งความรักที่มันจือจางไม่ขอ,อผิดกับใครปล่อยให้สายลมลำโคดพัดโบกเสาไปอ้ายจนไายเข้าใจฝากเสียงฟินไปอำลา สามโรงเรียนยไม่รู้ว่าจะรักใครดีเลยไปไหนพ่อคุณมานี่เ <c oughs> ร็วดูสิไม่กล้าข้ามน้ำโขงมาคุยกับเราซะอย่างนั้นแหละครับสวัสดีครับผมนายจจก,กรินศิลานะครับชอเลนชื่อเตอ้ยครับอายุ18ปีครับผมอยู่โรงเรียนนวมินทราชินุทิตเตรียมดมศึกษาน้อมกล้าวครับผมเป็นยังไงเราเป็นโรงเรียนเดียวเลยนะที่เป็นแชมป์ประจำฤดูแล้วหลุดเข้ามาถึงรอบชิงแชมป์อบเดชแชมป์ในความรู้สึกเป็นไงบ้างลูกเต้ย ครับตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมเลยครับเพราะอีกสองโรงเรียนที่เขามาแข่งกับเราวันนี้เขาปปเ,เป็นลองแชมป์ประจำฤดูครับแต่ถึงจะเป็นรองแชมป์นะแต่มีความสามารถมากเลยครับผมเห็นหรือเปล่ามีความรู้สึกว่านางเอกเรายังอินอยู่เลยยังร้องไห้ยอยู่เลยอะคืออะไรอะเชิญหน่อได้หมเชิญหน่อยได้ไหม,หไไหมอ่ะว่างี้หน่อยจะเลยลูก ยังน้องเี่นน้องน้ำตาลค่ะน้องน้ำตาลมีน้ำตาตลอดเลยมันยังยังอินอยู่เหรอคะเรื่องไงคะค่ะมันมันมันคิดถึงอะไรอยู่มันทำไมยังยังต้องร้องยังแบบยังค้างคาอยู่อย่างเงี้ยคือแบบว่าอินค่ะไปกับแนวเพลงค่ะแล้วก็นึกถึงแต่สิ่งที่เราเคยผิดหวังมาค่ะลองเลยปัจจุบันทันด่วนดูซิว่าจะอินขนาดไหนน้ำตาลกลับบ้านลลกคนอย่างโลกจะไปคบกับไอ้เต้ยไอ้ไร่หัวนอนไปแบบนี้ไม่ได้ มันจะเลี้ยงน้ำตาลได้ยังไงน้ำตาลกลับบ้านลูกมีคนดีรออยู่โอ้โหไหนดีไหนดีไอ้หนุ่มนักเรียนนอกโอ้ยจูนี่พ่อจะให้น้ำตาลเนี่ยไปแต่งกับเขาไปไงโอ้โหแค่ดูเขาพูดภาษาอังกฤษสด็จเนื้องรอเนื้อเติมนี่เป็นไงลูกนักเรียนนอกนอกประเทศไหนเนี่ยอ้เลยนกนกเลยน้ำตาลไม่ไหลยังอินอยู่เลยเจอพระเอกเข้าไป อขอบคุณน้องน้ำตาลลูกขอบคุณโลูกขอบคุณน้องเต,ต้ยครับ,บแล้วขอเชิญทั้งสองโรงเรียนนะคะโรงเรียนอุตรดิตถ์และโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดนะคะขึ้นบนเรืที